อดมื้อกินมื้ออยู่แบบ อดอดอยากอยากสวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ส้มสมศรีสะใภ้ ยู เค อีกแล้วค่ะ นั่นแหละค่ะ ตามหัวข้อเลยค่ะ พี่น้องคะเห็นเห็นเขาลงข่าวว่าอังกฤษคนอังกฤษอดมื้อกินมื้อ จะใส่คำนั้นก็บ่ได้เสมอไปเด้อค่ะพี่น้องคะแต่ว่าจะใส่คำนี้ <laughs> มันเขาใส่มาเปรียบเทียบซื่อๆค่ะซุมื้อนี้ก็สิแบบว่าอดมื้อกินมื้อ ถ้าอยากใส่คำนั้นก็ใส่ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าอีหยังว่าติของทุกอย่างซุมื้อนี้มันแพงขึ้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะแพงแบบว่า แบบว่าหาหาเขาเอิ้นว่าอีหยังหาเหตุผลบ่ได้เนาะเทิงน้ำมันเฮาก็รู้อยู่แล้วเนาะถ้าน้ำมันแพงของอย่างอื่นก็ต้องขึ้นไปขึ้นไปตามน้ำมันแล้วบัดนี้เอิ้นว่าอีหยังค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นแต่ว่ารายรับเราเท่าเดิมแม่นบ่ค่ะทุกมื้อนี้อีหยังที่ประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะพี่น้องคะนี่แหละค่ะ อยากมาเว้ามาวอยมาเว้าสู่กันฟังก็ก็คือสิใส่คำก็คือสิใส่คำใดบัดติพี่น้องคะที่เห็นที่เห็นข่าวมาบอกว่าคนอังกฤษอดมื้อกินมื้อ แต่ก็บ่แม่นเสมอไปดอกค่ะ มันก็มีอยู่ล่ะค่ะ พี่น้องคะมันอ่าจังใดรัฐบาลอังกฤษเขาก็บ่ปล่อยให้คนเขาอดมื้อกินมื้อดอกค่ะพี่น้องคะแต่อยู่ที่ว่าเฮาจะคันเฮาใช้ฟุ่มเฟือยคันเฮาใช้จ่ายโดยเคินว่าอหย่างใช้จ่ายโดยเกินตัวเราน่ะค่ะพี่น้องคะเราก็จะไปตกอยู่ในสถานะนั้นสถานะที่ว่าอดมื้อกินมื้อ แต่ว่าซุมื้อนี้อยากสิมาเว้ามาบอกว่าของแพงขึ้นทุกอย่างเด้อค่ะพี่น้องคะบ่ว่าหมูเห็ดเป็ดไก่แพงทุกอย่างแพงทุกแนวแล้วบ่แม่นว่าแพงอยู่แต่ประเทศอังกฤษแบบเดียวอย่างเดียว แพงไปเบิด มันเป็นเพิ่นว่าหยังมันเป็นปัญหาไปในทั่วโลกเด้อค่ะเด้อพี่น้องคะอีหยังที่เฮา save ได้เฮาก็ save เด้อค่ะพี่น้องเมื่อกี้ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องค่ะข่อยก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะคันมีแบบว่าข่อยกำลังเว้าๆอยู่แล้ว <laughs> ลูก ลูกข่อยก็ย่างมาทางหลังข่อยก็สิลืมไปเด้อพี่น้องข่อยก็สิลืมว่าข่อยเว้าฮอดใดนี่แหละค่ะข่อยเว้าแบบว่าข่อยบ่มีสคริปต์เนาะข่อยคิดอีหยังออกข่อยเว้าฮอดใดข่อยก็จับขึ้นมาเว้าจั่งซี้ล่ะค่ะนี่แหละค่ะ ชีวิตบ้านๆแม่สมศรีแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะอันที่ว่าเบิ่งข่าวที่ว่าคนอังกฤษอดมื้อกินมื้อ มันบ่แม่นเด้อค่ะ มันบ่แม่นแบบที่เฮาเห็นในข่าวเด้อค่ะพี่น้องคะถ้าเฮาใช้จ่ายไม่ประหยัดใช้จ่ายเกินตัวใช้จ่ายมือเปิบนั่นแหละค่ะคำนั้นมันก็สิใช้ได้สำสำหรับเฮาเด้อค่ะว่า อดมื้อกินมื้อเด้อค่ะ แม่นบ่คะพี่น้องคะมันเป็นกันทั่วโลกเลยเนาะตอนนี้เขาเอิ้นว่าอิหยังอ่า เหมือนเขาเอิ้นว่าอีหยังอ่าสภาวะก็ใส่แม่สมศรีก็อาจจะใส่คำบ่ถูกเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ที่อยากจะมาเว้ามาบอกเนาะว่า ตอนนี้สถานการณ์เป็นจังไดอยู่ประเทศอังกฤษ รวยรวยจนกะมีปะปนกันไปเนาะคนเฮาเนาะจะบอกว่ารวยแล้วเขาจะมีความสุขมันก็บ่แม่นเสมอไปคันบอกว่าจนบ่มีเงินจะบ่มีความสุขก็บ่แม่นเสมอไปเด้อค่ะ พี่น้องค่ะนี่แหละค่ะ ชีวิตคนเฮามันก็เป็นขึ้นขึ้นลงลงลงตามสถานะตามสถานะเศรษฐกิจโลกว่าติแม่นบ่ค่ะพี่น้องคะนี่แหละค่ะ ชีวิตอยู่เมืองอยู่อยู่เมืองอังกฤษเนาะพี่น้องเขาบ่ค่อยถามสิเว้าอย่างหนึ่งว่าเขาบ่ค่อยถามเรื่องการอยู่การกินกันเด้อค่ะ เวลาเขาเห็นหน้ากันนี่คนอังกฤษสิถามแต่ว่าเรื่องส่วนมากก็สิถามว่าสบายดีบ่เขาสิถามเรื่องอากาศแค่เวลาเขาออกไปทางนอกนี่เด้อพี่น้องเขาออกไปทางนอกคันเฮาเห็นว่ามื้อนี้แดดออกพุ่นเด้เขาซี้เขาซี้ใส่อากาศพุ่นเด้ look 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 พุ่นเด้โอ้ก็ nice day อิหยังสิก็ว่ากันไปเด้อพี่น้องคะนี่แหละค่ะ เป็นความแตกต่าง เป็นความแตกต่างคนอังกฤษกับคนเมืองกับคนบ้านเฮาเนาะบ้านเฮานี่เห็นหน้ากันก็สิถามพุ่นเด้มื้อนี้ได้อีหยังกินแม่นบ่ค่ะเจ้าเฮ็ดอีหยังเจ้าเฮ็ดอีหยังกินแลงเจ้าได้อีหยังกินเช้าได้อีหยังกินเที่ยง แต่ว่าคนอยู่อังกฤษนี่บ่แม่นเด้อค่ะ ส่วนมากเขาจะบ่ค่อยถามกัน เขาจะบ่ค่อยถามกันอีหลีเลยค่ะ เรื่องการการอยู่การกินการอยากเนี่ยเขาเขาบ่ค่อยถามกันเด้อพี่น้องค่ะ แต่ก็บ่เข้าใจกันว่าเป็นหยัง <laughs> เขาคือเอาข่าวไปออกจังซั่นนะ เพราะว่า อ่า เขาถามกันก็ได้เด้พี่น้อง เขาถามกันก็ได้ในคนอังกฤษแต่ว่าส่วนมากเขาจะบ่ถามกัน แบบว่าสมมุติว่าเราเห็นหน้ากันเราก็สิถามว่าสบายดีไหม How are you อิหยังจั่งซั้นล่ะค่ะพี่น้องเขาบ่ถามส่วนมากเขาจะบ่ถามส่วนบ่แม่นส่วนมากเลยค่ะ โดยทั่วไปเขาจะบ่ถามกันเลยเด้พี่น้องค่ะ คนอังกฤษเขาจะบ่ถามกันเลยว่ามื้อนี้เจ้าได้อิหยังกิน เขาบ่คือบ้านเฮาเด้ค่ะพี่น้องจะเป็นวัฒนธรรมของเขาแล้วค่ะ พี่น้องค่ะนี่นะคะอยากจะมาเว้ามาบอกมาเล่าสู่กันฟังเนาะพี่น้องค่ะอัน อะขอโทษขออภัยด้วยค่ะแม่สมศรีกะสิเว้ากลับไปกลับมาจักหน่อยกะอย่าฟ้าว <laughs> กะอย่าฟ้าวสับสนว่าข่อยเว้าเรื่องอีหยังแม่นบ่ค่ะ เรื่องที่ว่าเรื่องที่ข่อยเห็นข่าวข่อยเลยหยิบขึ้นมาเป็นหัวข้อที่ว่าที่ว่าอีหยังก็ค่ะ พี่น้องค่ะว่า คนอังกฤษอยู่ในสภาวะขาดแคลนอดมื้อกินมื้อมันบ่แม่นดอกค่ะ มันบ่แม่นดอกค่ะ <laughs> มันบ่แม่นดอกค่ะ อดมื้อกินมื้อ มันอาจสิมีอยู่ค่ะ แต่ว่า ส่วนน้อยอีหลีค่ะ พี่น้องคะส่วนน้อยอีหลี ถึงคนจะบ่มีเงินอีหลีอยู่นี่ รัฐบาลเขาก็มีหม่องให้ไปเอาอาหารฟรีเด้อพี่น้อง เขาก็ซอยเหลือเขามีหม่องแบบเขาเอิ้นว่าอีหยังอ่ามูลนิธิบ่ค่ะพี่น้องแม่นเพราะว่าอยู่นี่เขาจะเอิ้นว่า charity หม่องนั้นหม่องนี้เฮาไปเอาไปลงชื่อไว้ไปเอาอาหารฟรีจะเป็นพวกอาหารกระป๋องอาหาร อาหารแห้งอาหารคาวอีหยังกะแล้วแต่กะว่ากันไปเนาะอยู่นี่ถ้าคนบ่มีเงินอีหลีเฮาก็ไปลงชื่อได้พี่น้องคะไปเอาอาหารได้จักมื้อจักอาทิตย์กะว่ากันไป เพราะว่าแม่สมศรีก็เคยไปกิน เคยพาลูกพาผัวไปกินอาหารฟรีอยู่กับพี่น้องเขามีอยู่หม่อง area ที่แม่สมศรีอยู่นี่ เขาจะมีให้ทุกทุกวันอังคารกับพี่น้องคะส่วนมากอาหารที่เขาจะให้เฮากิน เขาเฮ็ดเขาเฮ็ด เขาเฮ็ดอ่าฮ้อนๆให้เฮากินเลยเลยเด้ค่ะ อาหาร เขาจะมีอ่า เขาจะมีอ่า starter พุ่นเด้พี่น้องคะแต่ว่าส่วนมากจะเป็นพวกพวกอาหารที่เป็นเมนูผักมากกว่าพี่น้องคะมีซุป มีแกงนั่นแกงนี่แต่ส่วนมากจะบ่ค่อยมีพวกเป็นเนื้อสัตว์ปกติเขาจะมีเป็นพวกผักค่ะ เขาเฮ็ดให้เฮากินนะคะพี่น้องคะนี่แหละค่ะที่จะมาเว้ามาม้อยมาบอกกันว่าที่ว่าหัวข้อว่าคนอังกฤษอดมื้อกินมื้อมันบ่แม่นเสมอไปค่ะพี่น้องคะฟังข่าวเราเสพข่าวได้ แต่เราอย่า เพิ่นว่าอีหยังเราอย่าเชื่อ เราอย่าเชื่อเกินจริงแม่นบ่คะเราอย่าตระหนกเกินจริง ในสิ่งที่เรารับในสิ่งที่เราไปเสพข่าวมา เพราะบางทีในข่าวนั้นอาจจะมีข้อเท็จจริงบ้างเป็นเล็กน้อยหรือว่าเขาเอิ่นว่า <laughs> โอ้ยข่อยก็บ่ฮู้ว่าข่อยสิเว้าแบบใดเนาะพี่น้องคะนี่แหละค่ะข่อยก็อยากจะมาเว้ามาบอกสู่ๆทุกคนฟังที่ว่าคนอังกฤษอดมื้อกินมื้อมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ตามข่าวเลยค่ะ พี่น้องคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่แวะเวียนนั้นเข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ เพื่อจะไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปใหม่ๆ จากแม่สมศรีนะคะ ถึงแม่สมศรีจะกลับไปเยี่ยมเยียนเพื่อนๆช้าหน่อย ช้าหน่อยแต่ชัวร์ค่ะ กลับไปแน่นอนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขเช่นกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ